ສຸກສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ມາພົບພໍ້ກັບບ່າວ kii เกษตรคนเลี้ยงปลาเนาะ ຝາກທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງພະນັກງານ ທະຫານ ຕຳຫຼວດ ກຳມະກອນ ແບກຫາມສາມລໍ້ເນາະ. ມາມື້ນີ້ຊິມາປັ່ນເຂົ້ານາ ເຂົ້າດໍເຮົາເນາະ ຄາດວ່າປະມານໄດ້ຢູ່ 40 ປາຍນີ້ແຫຼະ ບໍ່ເກີນຫັ້ນດອກ ຢ່າງໄດ້ສຸດກໍ 50 ເພາະວ່າມັນຖືກເຂົ້າຝົນຮຳເນາະ ສຳລັບມັນຖອກມາຊ່ວງນະ ມັນກໍເລີຍໝາກມັนเป็นแมงเป็นหยัง มันบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด แต่ตัวสมบูรณ์ก็มีอยู่ แต่ว่ามันเป็นส่วนน้อย เริ่มคั่วข้าวคั่วหัวหอมถ่าเนาะ ถ่ารถปั่นมาพี่น้อง อยู่ว่ารถปั่นนี่สิตั๋วให้เสียไก่ซื่อๆบ่ อยากเคยมีเด้พี่น้อง ผักส่วนนั้นยังคั่วไก่เนาะ กะเก็บอาหารการกิน ปั่นปะ ย่านว่าฝนฮำมันสิยาก มันสิยากหม่องกองพี่น้อง เพราะว่าข้าวตัดมันหลาย โฮงฮำเฮาบ่มีเนาะ กองใส่กะลางเถียงปะ หลานสาวมาปั่นซอย ผู้บ่าวเนาะ ข้าวเพิ่นก็ได้หลายเด้ปีนี้ หากะเคิ่งหนึ่งเพิ่นปั่นแล้วได้ 80 ปลายเนาะ ยังอีกเคิ่งหนึ่งพุ้นน่ะ ปีนี้ประมาณอยู่ 200 เนาะ ข้าวเพิ่น แต่ข้าวเฮาบ่ได้หลายพี่น้อง มันถืกเพลี้ยหลาย สิพาลงไปเบิ่งสมาคมตึกแหเฮาเนาะ ฮอดขั้นใดเด้ เป็นตาสิได้อยู่บ่ เพิ่นว่าอยากเผาปลาค่อพี่น้อง มันเป็นตาสิถืกอยู่บ่ สำหรับนี่แม่นข้าวเฮา โตเฮาดำหล้าเนาะ ก็เริ่มสิห้อยๆเหลืองมาแล้ว แต่ก็ตรงดีอยู่เด้พี่น้อง เพราะบ่ค่อยได้ลีบหลายปานใดเนาะ แต่มันฟื้นจากเพลี้ยเด้พี่น้อง เพราะว่าเพลี้ยลงเขต ลงจากเบิดแถวเลย มันมาตกนำเขตนี้แล้วนาเฮา ถ้ามันงามตอบโจทย์ก็คือสิเป็นตาสิได้หลายนำหมู่อยู่ ไปเบิ่งสมาคมตึกแหเนาะ เป็นตาสิได้เผาอยู่บ่ พอได้แกล้มเนาะ โอ้ เสียงดังตึมๆอยู่ คือสิแม่นรถปั่นเนาะพี่น้อง คือสิปั่นลานนี่แหละ แล้วจั่งสิมาหาเฮา คือสิเป็นรอบเพลพุ้นแหละพี่น้อง จั่งสิได้ปั่น นี่เป็นบ่อเนาะ บ่อเราเคยมาใส่เบ็ด ไม้ใส่เบ็ดเฮาแทน เป็นจั่งใดล่ะ หมานอยู่บ่ ฮะ โอ้ คือสมเพิ่นหายเนาะ เซียนเติง เซียนเติง ใส่ โอ้ ได้กบพี่น้อง โตบักใหญ่มันเลย สองโต สีมือ สีมือ เซียนเติง โอ้ ได้ปลาค่อ ปลาค่อน้อยเนาะ บ่ค่อยเห็นปลาค่อใหญ่ ปลาปากกับปลานิลก็มีได้นี่ ถืกอยู่บ่ โอ้ สิแม่นแล้ว รถปั่นคันนั่นแหละ ตึมๆ อยู่ คือจะแล้วหั่นแหล้ว จะมาหาเฮานี่ มันเซียนเติงเนาะ เซียนแหเพิ่น เอาเบิ่ง ตึกให้ FC เบิ่ง เบิ่ง หอย เซียนหอยนี่ สิมานคือเซียนเติงอยู่บ่ โอ้ มันก็ตื่นแต่ตอนโดดไปแล้วเนาะ <laughs> เอาเบิ่ง สิมานอยู่บ่ โอ้ มันขึ้นโชว์อะไรท่านั้น คืออยู่บ่ เซียนเติงเนาะ มานอยู่บ่ <laughs>
ว่าได้กบ
ถืกเชยแหกันเนาะ อ๋อ
อยู่พวกมันอยู่
ค่าแหเสยกบกันเนาะ
โอ้ แหเข้ามาก็เกิดมา
เขียวมันสิหมุนออกได้
บ่
แถวแคมพู้นนะเติง แถวแคม บ่
ไม่ดี
นี่บ่ สิเอาไม้นี่บ่ ลองเบิ่ง โอ้ ท่านหันจักได้บ่ได้ดินเลย ก็ตื่นหมดแล้ว
โอ้ อีดู
เออ อึบ โอ้ เอาเบิ่ง แหใหญ่นี่ เฮ้อ
05 ได้
มา มันอยู่บ่ หมูงุ่มบ่ ใหญ่บ่ เซียนหอยได้ปลาดุกพุ่นน่ะ อยู่บ่ล่ะ ฮะ <laughs> มันออกแล้วบ่จ๊ะ <laughs>
เด้ ไม่แต่ห้า
โอ้เด้ปลาเค็งปลาเค็งขี้กาง ปลาหมอหน่อยพี่น้อง มันก็เป็นตา คืออยู่เนาะ เด้ ใส่ปลาดุกบ่ โอ้ ปลาดุกหน่อยเนาะ บ่ใหญ่ ปลาดุกนาธรรมศาสตร์เฮา
น้าหอยเปิด
ไปใจเสียนเติง ผู้นี้เบื้องผู้ เห็นมันพอกอยู่
เขามากวาดให้เลย
ตึกถาเนาะก็ซ้ำรถปั่นเฮามานะ ซ้ำเพิ่นปั่นลานนั่นแล้ว พอดีเฮาปั่นเสาจังหน่อย ยังเหลือกไม้อยู่เนาะ จดๆจ้องๆอยู่ เสียวไม้ได้ดี ลึกแล้วอื้อ โอ้ แหมันแหใหญ่เนาะแห้งบ่อยากถึงบ่ได้ ดึกอีกแล้ว เราบางอย่างในประมาณเนาะมา ไม้ที่สี่ที่ห้า ยังมิดเดี๋ยวมีแต่เมื่อไรพี่น้อง คือสิได้บ่เท่านั้นนะ น้ำมันยังกว้างหลาย ตึกหาวมาจากปะไดเนาะตึกงุ่มสิได้อยู่ ใจ เอาปากเหรอ ถ่ายหันละเอาคุณเบิ่งหันละเจ้ากูบ่ใช่ ต่ำให้ผมอยู่เด้อ หาวไว้เนาะ ว่างเย็นเบิ่งลมนี่ก็ไปตาอยู่ได้ เหมาะสมอยู่ได้มานี่ ปลุกบ่นี่
พอ
โอ้ กำหัวบ่เห็นหาง
พอละ
<laughs> เอิ้นไปคอกลางบ่
ขอละละ โอ้โห
ไปจะได้
นี่เอาครับ
ปลาทั่ว ปลาคอใหญ่
ที่สอง
<laughs> เดี๋ยวๆยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นยกขึ้น
ไปฮะ
ยกขึ้นอีก
เดี๋ยว
บ่ทันเห็นบ่นะเด้ เด้มันก็ได้อยู่
โอ้ยบาลาโต้ก็เอารถเลย นี่เอาครับ
ปลาคอหน่อยตัวบ่ไง
ขอไล่ขอไล่ โอ้ยถือสมัยนี่ก็
ได้สมัยบ่ เดี๋ยวปลาเค็งแน่บ่
นี่เก่งไง
ปลาเค็งขี้กลางแน่พี่น้อง
ปกติไง
มันนี่ได้ยำนี่
ถึงน้องลุมบ้างฮะ เขากลัวล้านน้อง เขาสน โอ้ปะขอไล่ ขอไล่หน่อย
ตัวใหญ่บ่ถือเนาะมีเลยปลาคอใหญ่กันเลย
โอ้
น้ำลายปานนี้เนาะ บ่ให้ว่าเอาดอกปลา สมาคมรถปั่นเฮาก็มาเนาะ เอาไปขึ้นไปจัดแจงอาหารการกินก่อน โอ้สมาคมรถปั่นเฮามาเนาะ เสียกอมเพิ่น ให้เพิ่นแบ่งทิศแบ่งทางแล้วเนาะ สิอัปเดตให้เบิ่ง โอ้ไปเบิ่งแห่เบิ่ง
กุบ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 
ได้คุ้มอีกช่องมือมันจะบ้างนะ
โอ้
โอ้ ได้อยู่ได้อยู่พอได้เผาแกมอยู่ ได้กบสองตัว ส่วนอาหารการกินเฮากำลังปรุง ไก่แล้วพี่น้อง
ไก่เลย
ปลาเขาสามัคคีนะ
อีกว่าคอที่กิน
เสี้ยนเติงกับเสี้ยนน้อยได้แต่ปลาคอน้อย กินต้มไก่ไปก่อน
ปลาคอไล่ ปลาคอกินต้มไก่
ให้ลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าสิได้จักสอบ ฝากคอมเมนต์ เดาๆเด้อว่าสิได้จักสอบ ถือว่าสำเร็จไปเนาะ สำหรับเขาดอเฮา ได้40 89สอบโอ้ขอบใจขอบใจสมาคมรถปั่นเฮา ให้มาแก้งานให้ ได้40 49สอบบ่ถึง50พี่น้อง บ่เกินขาดไม้ ถือว่าสำเร็จไปโดยดีเนาะสำหรับเขาดอเฮา
แกะแกะแกะมือแรง
มื้อแรงพอได้เฮาเสียไหม เฮาเสียไหมมื้อแรงนี่ เสียนเติง ตึกปากอะไรตึกปากเขาหน่อย
ปลาคอไล่